ลงโทษทางวินัย ก็ให้ความยินยอมย้ายออกจากตำแหน่ง เนื่องจากกฎหมายตำรวจ การจะย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่จึงเป็น วิธีการวางแผน เพื่อจะให้ พลเอกวิเชียร พจน์โพสี ออกจากตำแหน่ง จึงมีการสมคบ สร้างเรื่อง โดยมีการไปถ่ายภาพ มีการเล่นการพนัน เพื่อจะเป็นข้ออ้าง เล่นงาน พลตำรวจเอกวิเชียร จึงมีการต่อรองกับพลเอกวิเชียร ว่าถ้ายอมย้ายออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็จะไม่มีการดำเนินการทางวินัย พลตำรวจเอกวิเชียรจึงต่อรองว่า ถ้าได้รับตำแหน่งที่เหมาะสม ก็จะยินยอมออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รัฐบาล ทุนเชิดทักษิณ จึงมีการต่อรองว่า ต้องการตำแหน่งใด พลตำรวจเอกวิเชียรกล่าวว่า ต้องการตำแหน่งเลขาสมช.เพราะเนื่องจากเป็นตำรวจ เคยทำงานความมั่นคงถนัดด้านนี้ รัฐบาลทุนเชิดทักษิณ จึงทำการโยกย้าย นายถวิลเปลี่ยนสีออกจากตำแหน่ง แล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรี ซึ่งการกระทำดังกล่าว เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ เพราะ ตำแหน่งเลขาสมช.นั้น มีเงินประจำตำแหน่ง สิทธิต่างๆรวมทั้ง เป็นผู้บัญชาของสำนักงานเลขาสมช.ทั้งสำนักงาน แต่ตำแหน่งที่ปรึกษานั้น เงินประจำตำแหน่ง สิทธิประโยชน์ น้อยกว่าตำแหน่งเลขาสมช.และไม่มีลูกน้องแต่อย่างใด เพราะฉะนั้น โดยศักดิ์ศรี สิทธิประโยชน์ ตำแหน่งที่ปรึกษาจึงน้อยกว่า เลขาสมช.แต่การที่จะฟ้องต่อศาลปกครองได้นั้น ตามกฎหมาย จะต้องอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการระบบพิทักษ์คุณธรรม นายถวิลจึงได้ อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการดังกล่าว คณะกรรมการดังกล่าว กรรมการมีมติ3-3ปรากฏว่า ประธาน ได้ลงมติ อีกเสียงหนึ่ง จึงออกมาเป็น4-3ว่า คำสั่งของนายกรัฐมนตรีชอบด้วยกฎหมายแล้ว ซึ่ง มติคณะกรรมการดังกล่าว ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และสองมาตรฐาน เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า เคยมีเรื่องลักษณะทำนองนี้แล้ว ในสมัย รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายวงศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครอง ได้โทรปลัดกระทรวงมีคำสั่งย้าย และ ให้ไปเป็น ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี นายวงศักดิ์ จึงได้อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการดังกล่าว คณะกรรมการดังกล่าว โดยเสียงของประธาน พิทักษ์คุณธรรม ซึ่งโหวตอีกเสียงหนึ่งเป็น4เสียง4-3เนี่ย ก็ได้โหวตด้วยว่า คำสั่งของปลัดกระทรวงมหาดไทยและ มติคณะรัฐมนตรีไม่ชอบ จึงได้มีการแจ้งมติของกรรมการดังกล่าว ไปที่คณะรัฐมนตรียุครัฐบาลอภิสิทธิ์ ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ เคารพมติดังกล่าว แล้วเคารพตามกฎหมาย จึงยอมที่จะ ให้นายวงศักดิ์ กลับเข้าสู่ตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครอง เพราะฉะนั้น เมื่อนายถวิล เห็นว่ามติคณะกรรมการดังกล่าว ไม่ชอบ และจะเห็นได้ว่า เป็นสองมาตรฐาน เพราะเรื่องทำนองเดียวกัน แต่วินิจฉัยต่างกัน พี่น้องครับ พี่น้องแปลกใจหรือไม่ว่า ทำไมข้อเท็จจริงทำนองเดียวกันแต่ผลต่างกัน ก็เพราะว่าประธานพิทักษ์คุณธรรมคนนั้น เป็นเพื่อนร่วมรุ่นจบนิติธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ จึงพิจารณาสองมาตรฐานครับพี่น้อง นี่จะเห็นได้ว่า คนในระบบทักษิณนั้น มันเล่นพรรคเล่นพวก มันไม่คำนึงถึงความยุติธรรม นายถวิลเปลี่ยนสี จึงได้มีการฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองได้พิจารณาแล้วเห็นว่า คำสั่งของสำนักงานนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นคำสั่งที่ ใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ เพราะตามที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ว่า ตำแหน่งเลขาสมช. สิทธิประโยชน์ เงินประจำตำแหน่ง มากกว่า มีลูกน้องทั้งสำนักงาน แต่ตำแหน่งที่ปรึกษาไม่มี จึงเป็นตำแหน่งที่ ลดศักดิ์ศรีคุณค่า ของนายถวิล ศาลปกครองจึงพิพากษา ให้เพิกถอนคำสั่งของ นายกรัฐมนตรีก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ปรากฏว่า รัฐบาลหุ่นเชิด มาเล่นพวก เพราะอะไรครับ เพราะเคยมีเรื่องจริงในลักษณะ ใกล้เคียงทำนองเดียวกันกับเรื่องนี้ คือนายจาดูน ได้ถูกย้ายเช่นกัน แล้วก็เห็นว่าไม่ชอบ ต่อมามีการฟ้องศาลปกครอง ศาลปกครองพิพากษาว่า คำสั่ง ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่เนื่องจากว่านายจาดูนนั้น เป็นพวกเดียวกับ รัฐบาลทุนเชิดทักษิณ เขาจึงไม่อุทธรณ์ พี่น้องครับ จะเห็นได้ว่า นี่คือสองมาตรฐานอย่างแท้จริงใช่ไหมครับพี่น้อง ซึ่งเสื้อแดงมันชอบแหกปากว่าสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์นั้นสองมาตรฐาน แต่โดยข้อเท็จจริงที่เห็นชัดๆแล้ว พฤติกรรมของรัฐบาล ที่สองมาตรฐาน คือรัฐบาลหุ่นเชิดทักษิณใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ มันจึง จัดการ บอกว่า นายกปูนั้นได้มีการสั่งการว่าเรื่องนี้ต้องอุทธรณ์ เพราะนายถวิลเปลี่ยนสี มันไม่ยอมเปลี่ยนสีจึงต้องอุทธรณ์ไม่เหมือนกรณีนายธาริต เพ็งดิตมันเปลี่ยนสีมันจึงไม่ถูกย้ายจากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับว่า รองนายกเป็ดเหลิม เคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล จะย้ายนายธาริตเปลี่ยนสีเป็นคนแรก นายธาริตเพ็งดิตเป็นคนแรก แต่ปรากฏว่า ผลสุดท้ายแล้ว ไม่มีการย้ายนายธาริตเพ็งดิตออกจากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พี่น้องจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่า นายธาริตเพ็งดิต ได้มีการดำเนินคดี กับนายอภิสิทธิ์ และนายสุเทพ หาว่า มีการสั่งการเป็นเหตุให้ มีคนถึงแก่ความตาย พี่น้องครับ ถ้าพูดโดยข้อกฎหมายข้อที่จริงแล้ว ในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมาย บุคคลสองคนดังกล่าว ไม่มีความผิดฐาน สั่งฆ่าคน แต่อย่างใดครับพี่น้อง เหตุผลก็เพราะว่า คำสั่งของสช.นั้น เขาไม่ได้ไปสั่งให้ยิงพวกเสื้อแดง เขาสั่งการให้ทหารไปรักษาความสงบ แล้วถ้าเกิดว่า ฝ่ายเสื้อแดง มีการใช้อาวุธ ก็ให้ทหาร จัดการได้ตามสถานการณ์ พี่น้องครับ การที่นายธาริตเพ็งดิต ดำเนินคดีกับอภิสิทธิ์ กับสุเทพ และกับคนในรัฐบาลประชาธิปัตย์ พฤติกรรมดังกล่าว จะเห็นได้ว่า นายธาริตเปลี่ยนสีใช่ไหมครับพี่น้อง นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมรัฐบาล คุณเชิดทักษิณ จึงไม่ย้ายนายธาริต พี่น้องครับ ส่วนกรณีของ นายแพทย์วิทิต อดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ที่ถูกย้าย ก็เพราะว่า นายแพทย์วิทิต ไปขัดผลประโยชน์ของนายทุนยาข้ามชาติ เพราะ นายแพทย์วิทิต ได้กระทำการต่อสู้ ให้ยาที่รักษาโรคต่างๆเช่น รักษาโรคเอดส์ จากเดิมที่เม็ดละ ประมาณ76 บาท ให้เหลือเม็ดละ1 บาท จึงสร้างความไม่พอใจ ให้กับบริษัทยาต่างชาติ เพราะฉะนั้น บริษัทยาต่างชาติ จึงสมคบกับรัฐบาลคุณเชิดทักษิณ ทำการปลดย้าย นายแพทย์วิทิต ออกจากผอ.องค์การเภสัชกรรม โดยอาศัย คณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมเป็นเครื่องมือ เพราะ กรรมการในองค์การเภสัชดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นคนของในระบบทักษิณครับพี่น้อง เขาจึงมีมติ ว่าให้ปลดนายแพทย์วิทิต ครม.จึงมีมติเห็นชอบ พี่น้องครับ นี่คือความเลวร้าย ความชั่วร้าย ของระบบทักษิณใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ว่า นโยบายที่อ้างว่าประชานิยมนั้น โดยข้อเท็จจริง จะเป็นนโยบายที่ทำให้ประชาชาติล่มจม เพราะมีตัวอย่างบทเรียนในต่างประเทศแล้ว เช่น ประเทศอาร์เจนตินา ก็ใช้นโยบายประชาชาติล่มจมนี่แหละครับ จึงเป็นเหตุทำให้ เศรษฐกิจของอาร์เจนตินาล่มสลาย จึง เป็นเหตุให้ จะต้องมีการขาย กิจการสาธารณูปโภค ให้กับต่างชาติ เพราะไปกู้เงินต่างชาติมา ก็จะต้องใช้หนี้ต่างชาติ วิธีการก็คือ นำกิจการสาธารณูปโภค ไปขายให้กับต่างชาติ เช่น ไฟฟ้า ประปา น้ำมันเป็นต้น แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงครับ เมื่อตกในมือของต่างชาติ เขาก็